แบบนี้ไม่ต้องส่งมา ไม่ต้องส่งมา เดี๋ยวป้านาถจะบอกนะคะ ว่าที่ป้านาถรับเหรียญเนี่ยเนี่ยเหรียญเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อพศสองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่นะคะยี่สิบห้าตังค์สีทองแบบนี้ค่ะสองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่ เหรียญห้าสิบสตางค์รับซื้อเหรียญรับซื้อพศสองห้าสามศูนย์อ่ะบอกราคา ยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อเหรียญละประมาณหนึ่งพันบาท ไม่ผ่านใช้สวยๆหน่อยก็อาจจะได้แพงไม่ถ้าผ่านใช้ดูแล้วเก่ามากก็ได้ไม่กี่ร้อยบาทเนาะ หลักร้อยอะค่ะหลักร้อยสวยๆพอประมาณคร่าวๆกลางๆก็จะได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันบาท นะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ค่ะพศสองห้าสี่สองและสองห้าสี่สี่ส่วนเหรียญห้าสิบสตางค์จะรับพศสองห้าสามศูนย์พศเดียวเท่านั้น เนี่ยค่ะดูที่พศ ตรงอื่นไม่ต้องไปดูนะคะดูพศอย่างเดียวเนี่ยค่ะพศด้านนี้ สีทองเหลืองแบบนี้แหละค่ะสองห้าสามศูนย์นะคะสองห้าสามศูนย์เหรียญละประมาณ ห้าพัน บาทโดยประมาณนะคะอาจจะขึ้นลงตามกระแสและความนิยม นะคะเหรียญห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์เหรียญละประมาณ ห้าพัน แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทนะคะหนึ่งบาทจะรับพศสองเก้าพศเดียวเท่านั้นสองห้าสองเก้านะคะเหรียญหนึ่งบาทพศสองห้าสองเก้าพศเดียวเท่านั้นเหรียญหนึ่งบาทส่วนเหรียญสองบาทหมุนเวียนแบบนี้ไม่รับเลยนะคะไม่รับเลยแม้แต่ทุกพศนะคะไม่รับเลยนะคะแบบนี้ค่ะอันนี้มาส่งมาเนี่ย มีอยู่สองอย่างคือส่งกลับกับให้ค่าให้เท่าหน้าเหรียญเดี๋ยวดูว่าเจ้าของเขาอยากจะเก็บอยู่ไหมเขาถ้ารู้ว่าไม่ได้บวกเขาจะเก็บต่อหรือว่าเขาจะให้แลกและเหรียญนี้ป้านาถไม่แนะนำให้เก็บนะคะเหรียญสองบาทสีขาวเนี่ยป้านาถไม่แนะนำให้เก็บเหรียญเหรียญนิกเกิลเหรียญโน่นนี่นั่นนะเก็บได้แต่เหรียญสองบาทสีขาวอ่ะไม่แนะนำนะคะไม่ต้องเก็บเพราะอะไร ไส้เขาเป็นเหล็ก เห็นไหมคะไส้เขาเป็นเหล็กแล้วแล้วเขาเป็นสนิมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวไส้เขาพอพอไส้เขาเป็นสนิมนะเขาจะผุนะไส้ไส้ไส้เขาก็จะผุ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 เขาก็จะระเบิดออก ค่ะ เก็บไม่ดีค่ะสภาพไม่ไม่ไม่ ไม่น่าให้เก็บอะค่ะไม่ไม่แนะนำนะคะ เนี่ยเขาเป็นสนิมเห็นไหมคะเขาจะเป็นสนิมแล้วสนิมนะถ้าไปรวมอยู่กับเหรียญอื่นนะเดี๋ยวก็จะลามไปกินเหรียญอื่นด้วย เพราะฉะนั้นนะคะเหรียญสองบาทสีขาวอะนะคะไม่ควรเก็บอย่างยิ่งเลยทุกพศถ้าจะเก็บเอาไว้เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ได้แต่ถ้าจะเก็บไว้เยอะๆเก็บไว้นานๆน่ะต้องรักษาอุณหภูมิให้ดีถ้าโดนความชื้นโดนอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะเป็นสนิม เสียเยอะมากค่ะเหรียญเหรียญพวกนี้ไม่น่าเก็บ นะคะไม่รับซื้อนะคะไม่รับซื้อ เหรียญสองบาทเนี่ย เดี๋ยวมีอยู่สองวิธีแหละถ้าไม่ส่งคืนก็ให้เท่าหน้าเหรียญนับตามจำนวนเนี่ยสองบาท เนี่ยห้าเหรียญก็ได้สิบบาทแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสิบบาท ไม่ได้รับซื้อนะคะเนี่ยหมายถึงว่าอันนี้ที่ส่งมาแล้วเนี่ยค่ะและต่อไปถ้าใครคิดจะส่งไม่ต้องส่งมานะถ้าใครส่งมาแบบนี้เป็นน่าส่งกลับทันทีค่ะ